เมื่อวันเสาร์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ และองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ เป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม พระราชวิมลโมลี อดีตเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ และอดีตผู้รักษาการเจ้าอาวาสวัดศาลาลอย พระอารามหลวง ณ วัดศาลาลอย พระอารามหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นอกจากนี้ยังร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าข้าวเปลือก ผ้าป่าสามัคคี และพิธีสู่ขวัญข้าวประจำปี 2568 ณ หอประชุมอำเภอกาบเชิง ตำบลกาบเชิง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ โดยมีพระครูพรหมวิหารธรรม เจ้าคณะอำเภอกาบเชิง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายสุทธิโรจน์เจริญธนศักดิ์ นายอำเภอกาบเชิง เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พิธีดังกล่าว จัดขึ้นเพื่อหารายได้สมทบทุนโครงการช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ และผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ ซึ่งสะท้อนถึงความร่วมมือและน้ำใจของประชาชน หน่วยงานภาครัฐ และภาคศาสนา ในการช่วยเหลือผู้ที่ต้องการโอกาสและการดูแลในสังคม เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิต และสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จ่าสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54